มีคนอยู่
สวัสดีเจ้า ผู้ใหญ่อยู่ไหมคะ
อยู่เจ้า
อยู่ที่วัดเหรอคะ
หุ่นที่บ้านเหนียวไหนต่อ มาทีมาทีแรกทางหลังคาสีแดงเนาะ
อ๋อ ตรงต้นมะขามต้นใหญ่
ฮะ
ตรงมีมะขามต้นใหญ่ๆ
เจ้า
อยู่ค่ะของนู้น
เขาคุยธุระกันอยู่หรือเปล่า
ก็บ่ฮู้เลยที่มีรถอบจจอดอยู่หั่นน่ะบ้านเนี่ย
อยู่บ้านเหนือ
ไม่ต้องคุยก็ได้
ไม่ไปไม่ไป
จะฝากหนังสือไว้ไหม
เขานั่งอู้กันมาได้ก้าเขาเสร็จงานแล้ว
อ๋อเขาจะเอา ฝากที่เขาค่ะแล้วค่อยมา
เดี๋ยวค่อยมาอีกทีฝากหนังสือไว้ก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวมาอีกที
ธุระหยังกับเพิ่นก็
พอดีมาทำวิจัยนะคะทีนี้ก็เลยจะ แจ้งให้ผู้ใหญ่ทราบไว้สักหน่อยนึง กับกลุ่มตองเหลืองนะคะ แต่ว่าแจ้งให้ทราบตอนเข้าพื้นที่ จากมหาลัยมหิดลนะคะเป็นนักศึกษา
จะฝากให้แก้ไขอะไรค่ะ
เดี๋ยวไว้มาคุยรายละเอียดให้ฟังอีกทีก็ได้ค่ะ
เออปุ่นเนาะเด้อปุ่นเนาะ
ค่ะไม่เป็นไร
อาจจะไปอันนี้ก็ไปอู้เนี่ยก็ได้ที่บ้านที่ว่าที่เนี่ยที่มีรถของอบจจอด
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ